โอ้ยมีลูกค้ามาบ่น้อมื้อนี้น้อ มีลูกค้ามาบ่น้อ โอ้ย
<laughs> เฮ็ดหยังเจ้
โอ้ยก็จัดของนั่นนะเนาะเตรียมร้านขายของ
จังซี่ก็ขายสิ่งขายของเนาะ
เอาก็ขายตัวเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งนี้
โอ้ย
ใส่ผัวคือว่ามาเตรียมของซอย
ผัวมันตายแล้ว
เหือ
มันตายแล้วผัวนั่น
ผัวตาย มันเป็นหยังจังตาย
ไหลตาย
มันบ่แปลกหรอกมันเป็นหยังจังไหลตาย
มันเป็นอย่าง
นอนน้ำกันหันมามันก็สิว่านอนน้ำศพมันเลยไหลตาย
โอ้ยแต่มันเว้าคักเนาะเฮ้ย
ติดเปิดร้านผู้เดียว
เปิดร้านผู้เดียว
บ่มีผู้ซอย
บ่มีผู้ซอย
ไปตลาดตะลี่ผู้ใดขนสิ่งขนของให้ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
ขึ้นรถขึ้นล่ามาสร้างไปได้มาได้เท่
ว้ายเว้ามาแม่แห้งอยากอายว่าเศร้านี่
หุ้ยเขาว่าหยัง
ไปตลาดผู้เดียวขึ้นรถโดยสารไป
แม่ค้าด่า
แอดรถอันที่
แอดรถด่าว้ายมันเป็นแต่อยากอายแต่เขาด่ามาจังได
เฮ้ยคนหลายๆจังเลยมาถามข่อยเนาะ
ถามมาจังได
ย่ายของเจ้ามีขนบ่พันว่า โว้ยข่อยกระสุนเลือดขึ้นหน้าข่อยกระด้าเอาตัว
ด่ามาจังไหนฮัน
บักบ้ามึงกูแม่นเด็กอนุบาลนี่ยังตะกูสิเปียไว้ตัวขนกูข่อยว่า มั่งนี่ก็
มันมาแมนขนแนวนั้น
เอาขนแนวไหนอีก
ยายขนยายมีขนหลายบอ ของยายมีขนหลายบอเขาจะขนของลงจากรถโดยสารช่วย
อ๋อ
แอดรถเขาใจดีตัวหันน่ะ
นี่แม่มาจากอายย้อนหลังแต่จะว่าให้คนฟังเด้อ
แม่นขายอย่างว่ามายุ่มมาย่วยยุ่แท่
ขายเบิดตำซั่วตำปลา
อุ้ยปลาแดกมันปลาแดกอันหนูท้องขาวตีนี่
อันไหนแซมนั่นล่ะ เอ้ยคักคือหยังนี่นะซุมื้อนี่
ปื ด
กิจการไป
ขายดิบขายดี
ขายดิบขายดีไปจังไหนมาจังไหนคือสมบูรณ์แท้
เป็นไง
โอ้ยบ่เห็นกันโดนน่ะเนาะ จะมาสมบูรณ์
ว่าเย็นเจ้ากระเทาคือเก่าเนาะเอ้ยขายตั้งแต่สมัยข่อยเป็นสาวนักเรียนจนว่าข่อยเฒ่าโกโซยังมาท่านได้เศร้าขาย
เนี่ย ที่ กะหาอยู่หากินซ้ำนี่ละคนอีสานเฮากะหาอยู่หากิน
บอ
พอได้กิน สนอก มาสั่งตำบักหุ่งติมื้อนี่
บอ
เอา
มาสิมายืมมีด
โอ้ย ว่าสิได้ขายจะโคกอยู่สิเอามีดไปหยัง
ไปปาดบอล น้องเอ็นชอบกินแกงบอล
ฮะ โอ้สิไปปาดบอล
เดี๋ยวจะมาส่งเด้อ
เอามาให้เก้ไว้เด้อ
ฟ้าแล้วเหรอบอกบักฮุง
แล้วแต่ว่าหามีลูกค้ามาหลายมันสิบ่พอ
จ้าเดี๋ยว เดี๋ยวมาข้าวเดียวเดี๋ยวมาข้าวเดียวเดี๋ยวมาขายซอย
จ้าสิฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อโอ้ย
<laughs>
จะมาช่วยคือสิช่วยแต่เศร้าแต่นอกมือนี่
โอ้ยไปหาหยังกินแซ่บๆก้อนดอก
เฮ็ดจังไหนเขามายืมมีดไปละบัดนี้
ดูนั่งดูเดือนเพ็ญ
มีดให้มีดหลวง
ลอยเด่นละอยู่บนศาลาดูนั่งดูหำเนีนลอยเด่นละอยู่บนศาลา ดูนั่งดูนั่งมาโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนีนโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนีน <laughs> สาวน้อยแหลกรุ่นผู้สวยใสและบริสุทธิ์ <laughs> มาหาอีหยังกินมื้อนี่อยู่แถววัดแต่ว่าน้องสาวจะไปทางไหนเห็นตะแลนเขาวัด ว่าเห็นมาหาจักเทียนี่มันไปทางไหนน้องสาว
เห็นสาวคนไหน ของไงอายจึงลืมน้องคิดฮอดผู้สาวเขียววองที่รอบายของอยู่ข้างศาลา
ว้าย
โจกของน้องลินเห็นของน้องหมิ่นแล้วไม่กลับมา ไปพ่อนุ่มหาวกะตามีหน้าละไม่มาแต่งงาน
เร็ว
ใหญ่ไปใส่บ้า
เร็ว
เอา
ว้ายอีห่ำมึงเอ้ยมานี่
มันหยัง
ให้กูสอมึงไง
สอหยัง
มึงคือทีมตาใหญ่
เอาข่อยกะฟ้าวมาน้ำเจ้าอยู่
แสดหากับว่ารับแสดหากับว่ารับกูเคยเห็นมึงเข้าไป ในวัดไปในกุฏิหลวงพี่พุ่น
ข่อยบ่ได้ไปกุฏิได้ล่ะ
มึงไปหยัง
ข่อยไปหอละข้างพุ่น
มึงไปเฮ็ดบุญตี
บ่แล้ว
มึงเข้าไปหยังสันน่ะ
ข่อยไปหาแฟนข่อยมักผู้บ่าวในเคียงแบบ
ว้า ป้าด
ฮะ
มักข้าราชการบ่นางผู้บ่าวในเครื่องแบบเย่ว่าต้องเป็น ทหาร
บ่
ตำรวจ
เฮ้
คุณครู
บ่
สห
เฮ้ย
อบต
บ่มัก
กำนัน
เฮ้ย
ไว้ มึงมักไผดอกเนี่ยผู้บ่าวในเครื่องแบบมึงน่ะนะ
พระ
นี่คือเอาไปจังสัน
เอาข่อยมากพระแหม
เอาไปยังคือไปมากพาสงฆ์องค์ข้าเจ้า
เอา กับผู้บ่าวในเครื่องแบบแหม
แบบจังได
ถ้ากินเฮดเด็ดส้มนั่นบ่เคยได้ยินบ่
ว่าอีผีกระสือยุใส่มึงเอ้ย
เป็นหยัง
อย่าไปหามักพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตกนรกมันสิไปเป็นเปรต
บ่เป็นดอก
เป็นเปรตบ่พ่อตกหมอกระทะท้องแดง ย่อมพิบาลดึงลิ้นออกมาตัดลิ้น จับน้ำห้อนกอกลงเข้าปากไม่ตั้งแต่ข้อนี่ลงไปฮอดใส่ติงใส่ติงแล้วไหลออกหัวดากหัวดากหวดน้ำขาบ่เหลือหอดกระดูก
เอาละเอี้ยข่อยบ่มักก็ได้
นะ
ข่อยย่านแล้ว
มึงอย่าไปหามักพระไปหาหยังกินน้ำกูนี่เปียง
มานั่งมานั่ง
ยังมา
ปวดขาเอี้ย
นะคะ
เดี๋ยว
แม่นหยัง
ตามส้มนะคะตามส้มนะคะ
อย่าโทรหาผู้บ่าวก่อน
ตามส้มนะคะ
ผู้บ่าวทางใด
ทางนี้มีตำส้มนะคะ
ฮัลโหล เติมตังค์ให้หน่อย50 บาท จะสมัครเน็ต เร็วๆเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดู รูป เติมมาเลยเดี๋ยวเขาส่งให้ดู รักนะจุ๊บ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  บอกผู้บ่าวเติมเน็ตให้
สีส่งรูปอีหยังก่อยเขาเบิง
รูปหวี
อ๋อย
มันมักเบิ่งรูปหวี
ข่อยกะว่าแม่นข่อยฟังบ่คัก
มึงเป็นจังไหนมาจังไหนก่อนหน่อย
ข่อยหิวข้าว
หิวเข่า
ก็ก่อยสิมาซ่าหั่นน่ะ
ติ
ข่อยไปกินก๋วยเตี๋ยว ข่อยไปฮอดลาดข่อยกะสั่งป้ายบักไงได้ใหญ่
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเลียว่าสั่น
บอก
ข่อยไปฮอดแม่ค้าเอาก๋วยเตี๋ยวเลียหน่อยหนึ่งซ้ำว่าสั่น เอามาให้ข่อยตะบ้างบ่มีซ้อนแหม
เอาคือว่าเอาซ่อนมาให้ปกติต้องมีซ่อนดิ
ฮันล่ะคนว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเลียเลยข่อยเลียเอาจนว่าปากบาดเบิดเอาโลด
เป็นจังไหนปากบาน <laughs> อีห่ามึง
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยมันกะสมซื้อมันละลา
เตี้ย
เพชรจังไหนบัดเนี่ย
ข่อยกินก๋วยเตี๋ยวเลียเผ็ดๆแล้วเด้บัดนี้ คืออยากกินของหวาน
บอก
มันมีอันไรยางขึ้นมามันเป็นงานวัดเนาะ
โอ้ของหวานกับของคาวมันเป็นของคู่กัน
เมียนข่อยกะยางเลาะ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 ไปเห็นขึ้นป้ายบักใหญ่
โอ้
สีกลมผู้พร้อมบัดนี้
บอกของหวานนั่นบอก
เขียนป้าย
นี่
เย็นตาโฟว่าจัน ข่อยว่าคือสีเทิงสีเย็นสีโฟคือสีแซ่บสนอก
ของหวานราดกะทิทั้งเย็นทั้งโฟไว้มึงสั่งมาหลายอยู่บ่นาง
เมียน โอ้ยข่อยไปหอดข่อยกลับไปหอดแม่ค่ะเย็นตาโฟสองข่อยว่า
มึงยานบ่อิ่ม
เอ้ยสั่งสองถ้วยเลย เฮ็ดโดนโดนแม่ของหวานแม่ข่อยงวกไปหาแม่ค่ะ
เอาบอก คนหลายบ่
บ่หลาย
บ่
งวกไปบัดนี้กะเฮ็ดบ่เหลียวจักเทียงวกไปบัดนี้กะเฮ็ดบ่เหลียวจักเทียข่อยเลยนางเล่นถ่าบัดนี้ท่านโดนยางถือเบิดวิเบินว่างบุบลง ข่อยกะแนมเบิงอ้าวใครสั่งก๋วยเตี๋ยวแดงข่อยว่า <laughs> ยายบัดนี้แท้ เย็นตาโฟแบบแม่ก๋วยเตี๋ยวน้ำสีกลมผู้ ข่อยเลยกินก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยเมื่อนี่
โอ้
บางในอิ่มว่าสัน
ยหามันก็ ใหญ่ส่วนมานี่เอว่าสิพาไปกินตำบักฮวงไม่เยมัง
เอานี่
อยู่ข้างวัดนี่ล่ะ
ไม่ยายมังข่อยคือได้ยินข่าวว่าแล้วตายแล้ว
บ่ทันตาย
พี่
สมั่งตำระเบิดสมั่งตำระเบิด มึงเห็นบ่นี่ เตะเอาหนีโรงเรียนมากินตำบักฮวง
แม่นหยัง ว้าย ถุงเท่าเจ้ามาคืออันนั่นเท
แม่หยัง
เซรามูนนั่น
ปิ้ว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 
เอาไม่หยังบัดนี้
ข้าคือตัวแทนแห่งดวงจันทร์ข้าจะมาลงทันเจ้าเอง
อ้า
ไม่ยังจะมาผ้าเล่นหยังดอก
โอ้ย ข่อยเว้าผิดว่าเป็นเซรามูน
ไม่หยัง
ข่อยว่าสิว่าคือจังสิไปยำกินู่นไปจังสี
หามึง ไปกินตะบะฮุ่งเป็นหมูใหญ่แน่
ฮะ ไปเลยบอกร้านแล้วตั้งอยุใส่
ตั้งอยู่ข้างวัดนี่ละ
ขางเมียมนั่นตีเอาไปกับไปคันใส่ละ
นี่ดิ
อะนี่บ่
นี่แหละสมั่งตำระเบิด
เมียนแท้ตัว
ว้ายสูมาแตาใสบัดนี่
เอา
บ่ไปโรงเรียนติ
ว้าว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 
ว้าว
อ๋อ
มันเป็นร้านตะบะคุ้งบ่ล่ะ
มึงเห็นคือกูบ่
เห็นหยัง
เจ้าที่
เฮ้ย
โอ้ย
คือมี
อีหลี
ร้านตะบะฮุงคือเห็นเจ้าที่
ตาเหลี่ยมพึบๆ
ตาแดงเมาเมา
อยู่ข้างชาติห้างซ้ำ
เจ้าทีแม่มึงตี
ไม่หยังกัน
แม่ข้าตัวนี้
เม็ด ถามดูมันไม่ไงมังอยู่บ่
เอ้า
โอ้
เก๋มังบ่เนี่ย
เบิดตนเบิดโต
บ่
โอ้
ไปกับว่าเม่นเจ้าที่
เออ
ไม่ห่างคักแค่มาหนีกันนะแม่
ก็เบิ่งคักๆนี่มึงเนาะ
สอกกันนะมาหนี
ใสใสใส
ว้ายเห็นแต่เขาชาเขาลื่นเนี่ยบอกเก๋มังเก๋มัง
ว่าแต่บักคุ้งเสียบหลาย
นี่ล่ะแก้มางเบิดตนเบิดโต
นางลง แปด เอ้ย เอ้ย
เออ
เอ้ย
อ้าวไม่หยัง
เฮ็ดคักๆโลดกูเรื่องค้อนเรื่องไม้พอแห้งแล้วล่ะ
ตีเมียนคนอยู่บ่จังสีนา
คนนั่นตัวนี้เนาะ
เขาเอิ่นคนอยู่ตี
คน
แปดคนอีหยังคือมาห่างเท ว่าเมียนพระไม่งิ้ว
โอ
พ่อเอาไปทิม้มาแล้วค่อยว่า
ยจะมันท่วงกับผู้อื่นเนาะ
ซินบ่นี่ซินบ่นี่
เอากระสินตัวกันส่งมันมีสองขานี่ล่ะ
วู้ยขาจักเมีย
เป็นจังไหนยาย
เป็นตะเกียงใช่พระขี้เล็กแสบเนาะ
โอ้ย
ยายเบิ่งเล็บตีนแล้วเบิ่งเล็บตีนแล้ว
เป็นหยัง
เขาว่ามันหัวบอกหอยจูบ
เว้ย เอ้ยผมบ่นี่ผมบ่
ผม
ว่าอย่าว่าผมถอน
แม่หนังสั่น
ว่าเม็นหมอยหมา
โอ้ย
เบิ่งแต่หนึ่งวันเพียไฟลงเอาโลด
โอ้ย เอาท่วงคักๆซะ
ให้ท่วงเนี่ยขายอยู่บ่ท่วงขายจานละจักบาท
แม่นหยังนี่แม่แม่นหยังนี่คิ้วนี่คือกันคักกันแน่แต่นี่กันออกแค่หยังกันออกแค่หยังนี่คิ้วนี่นะ
ขายเบิดอ่ะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว กันให้หมาถาม
เอา เป็นนักเลงเทตัวนี้
เอาคือปากจัดแท้ ปืด ใบหนาแหม ว่าแม่นลูกเก๊ก
โอ้ยผลตัวเนาะ
เฮ็ดต่ออยู่บ่
บ่เสียนวาสนาเจ้าขึ้นหลาย
ธรรมดา
แม่นห้อยยนต์คือหางรถไถนี่
โอ้ยธรรมดา
บ่
ธรรมดาว่าสั่น
เอ้ยมาผู้ให้สร้างเมียมึงเถอะ
เนี่ย เมาไปว่ามาดอกลาแม่กูติบาดนี่
อย่าเว้าให้มี
บ่เอ้ยมีหอดตีนนะหมู ตีนบ่นี่ตีนบ่
ตีนนั่นล่ะนี่
บ่เอ้ยกว่าแม่นแง่งขิง
มึงมากูว่าหยังเอาไว้เฮ็ดหยังเตียนนี่เหรอ เตียนมึงมากูเอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เตะปากมึงกันแล้ว
หลีกเด้อหลีกเด้อ
เอาขึ้นหนักเลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
แห้งแท้
เอามาสั่งกันสิสั่งกะสั่งคันบ่สั่งกันหนีลูกค้ากูบ่อึดบ่อยาก
เอาหนักเลย
เบาไง
หยอกซื่อๆดอกพี่
โอ้ช่างให้
ช่างพนะขายหยังนี่
ตำซั่วตำปลา
บ่
ตำสุกอย่าง
นางเธอสิกินหยังกี่สิซื้อสุกินมือเนี่ย
คืดอยากกินอันนั้นเม
อีหยัง
ตำชีวิตแม่ค่ะ
ตำชีวิตแม่ค้าติ
จ้า
ตำชีวิตแม่ค้าก็ตำมั่วตัว
แสดงว่าแม่ค้าเป็นกะลีเก่า
แน่
แม่น
อย่าปาก
เกิดแต่ตอนไหนเนี่ย
สงครามโลก
โอ้ยพ่อเศร้าละละ
เศร้าจังไหนเศร้าสิหาเงินใส่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
โสกปรกบ่ลานเนี่ยมันเป็น
โอ้ถือกรักอนามัยจ้า
ถือกระรักอนามัย
จ้า
บ่เอาสนะเอาตำมั่วเด้อ
ตำมั่ว
ตำชีวิตแม่ค่ะ
เอา
ไปสนะเฮาไปนั่ง
นั่งรอเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
เอาแซ่บๆด้วยจ้า
ค่ะ
นั่ง
โอ้ยพอดีละได้ลูกค้า
นัดผู้บ่าวมากินซะเปียง
อีนั่นบันยืมมีดกูไปละวันนี้เฮ็ดจังได๋สิมีมีดปาดบักนาวโอ้ยมาง่ายบ่เนาะฮะ
มึงเอาบักใด เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
จ้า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 แซ่บอยู่แล้วจ้าแซ่บอยู่แล้วจ้า
ข่อยมากหัวหอยนั่นอย่าลืมเด้อหัวหอยนั่นนะ
จ้า
เออ
ใส่ให้เบิดทุกอันทุกอย่างอ่ะละ
เออให้มันสมตำมั่ว
โอ้ยจะมันคักมือแน่มือนี่ได้ลูกค้าไปสาวนักเรียนอย่างดีเพิ่นมากินซุมือลูกค้าประจำตัวนี้
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
จ้าจ้าจ้าแซ่บอยู่แล้วค่ะแซ่บอยู่แล้วค่ะ
เฮ็ดบ่แซ่บกูเตะปากไม่ค่าเด้อบัดนี้
แม่มังแม่มัง
อย่าลืมเด้อหัวหอยนั่นนะ
เป็นหวัดกันยังวะ
อย่าลืมเด้อหัวหอยอย่าลืม
มะเขือไปแสนนอนหวาน ว้ายอีเหยื่อมีดกูไปจะมันโดนเนาะ เหยียบเอาตัว นี่
แม่มังอย่าเฮ็ดเข้มเด้อข่อยกินจางบ่ได้
ไปเฮ็ดเข้มหรอกลูกแซ่บอยู่แล้วแม่มังตำนั่นแซ่บอยู่แล้ว
ปัดเสียงตะบะฮุง
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
เป็นตาเสียบเป็นตานัวบ่เทวานั่นนะ
ข่อยเห็นว่าเสียงหมูแม่ม่านขึ้นอันโค้มกัน
สุดยอด มือปู่โฟเลซิโด ส้มตำออริจินอลต้องเจสมังยืนหนึ่งเนาะ
สุดยอด ความแซ่บ บ่มีไผทอ ใส่ขอบปุ่นลงไปเยอะๆ
ไม่คือนั่นได้
ใส่เยอะๆจ้า ใจเย็นๆ ซิม
เอียดเจ็บเจ็บเด้อ
โอ้ย มาเข้มแถบอะ มาจางแม่มันแต่ใส่ย่ำไหนกับพ่อแต่บัดนี้ ว้าย ตายละบาดนี่
มานานได้แท้
โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะ สุดยอดของความแซ่บ
หิวเข่าเมีย ผู้เบากับบ่มา
ก๋วยเตี๋ยวข่อยย่อยไปแล้ว
มาเลยแล้วเรียบร้อยมานี่
เสร็จแล้วบ่
แล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ยับไปนะยับไปเอา
มาซิมเมืองก่อนค่ะ
เลยบอก ฮะ
ซิมเมืองก่อนเดี๋ยวสิใส่จานให้ถ้าแซ่บซิมเมืองก่อนซิมข้าโคกเลยค่ะ
ซิมจังไหนบัดที่เนี่ย ซิมข้าโคกโลดตี
ค่ะ
ซิมดูนาง
เจ้าหันละซิม
ให้มันถือปากอีหลาเอี้ยตันใจ
ฮะ มันสุดยอดอยู่แล้ว
เจ้าเท่ากว่าเจ้ากินก่อน
เอาซิมพร้อมกันชนะจังได้ตีพร้อมกันเนาะ
เอาหนึ่งสองสาม
กินได้บ่เนาะ
เอาแซ่บค่ะแซ่บอร่อยมากๆเลยค่ะ
โอ้ยเสียนข้าวปุ้นยังไม่เง่าแท้
เลี้ย เจ้ากินไป
เอ้ย
สุดยอดเลยค่ะ
มันบ่นัว
ฮะ
มันบ่หันนัว
บ่ทันนัว
เออ
มันขาดหยัง
ขาดผงชูรส
โอ้ยใส่หมดทุกอย่างแล้ว
มันบ่หันนัวเอาใส่ผงชูรสอีก
บ่นัวอีดีบ่ ไม่หนังคือเปียกๆตรงนี้นั่น
เอาน้ำล้างถ้วยค่ะ
อ้าวบ่
เอาใช้จานเอาใช้จาน
ใส่จาน
เออโอ้ยมานั่ง
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอเคโอเคค่ะ
จะเป็นนั่นได้กินเนาะ
เสียบอยู่ได้เนาะ
เสียบอยู่นี่ล่ะอาลีกีนอน นัวแบบลึกซึ้ง
เสียบอยู่แต่ว่าข่อยว่ามันเป็นแปลกๆแหม
คือสิแปลก
ข่อยเป็นแง่
เอาคือแหง่
อันนั้นค่ะได้แล้วนะคะตามสั่งนะคะได้แล้วนะคะ
คือสิแม่นแง่อัน
ว่าทำเป็นตาเสียบบ่
ใหญ่ มันจักบาทละบัดนี้คือว่าถามเบิ่ง
แม่ค้าจักบาทนี่
จานละ100ค่ะ
แม่มึงคือแพงแท้ คือแพงแท้ต่อได้บ่
อันนี้
ว้ายแพงจังไดเนาะ มันมีแต่แนวแพงๆเศรษฐกิจแพงทุกเมื่อนี่ขายถือก็นี่บ่ได้
อันนี้จานน้อยคือจานใหญ่นี่ค่ะ
จานใหญ่ก็ร้อยจานน้อยก็ร้อย
เอาคือตีซ้ำกัน
เอา
ซ้ำกันนั่นตัวกูเปลี่ยนจานซื่อๆเนาะ
บอกเอาไปจ่ายนาง
จ่ายได้บ่
เอาไปจ่ายโลด
เอามี
เออเสียบอยู่แล้ว
เอากิน กินกินกิน
อันนี้คอยเอาไว้ก่อนเด้อขันบ่แซ่บคอยมาเอาคืน
เอากินลองเบิ่ง
อาซิม
หา
บ่แซ่
กันนะ
มันแซ่บก็สั่งอีกโคกหนึ่งเดี๋ยวแม่บ่ทันเมื่อดอก
บขายคืนเด้อ ยาย กินได้อีหลีบ่
อาชีดซีหาเมียมึงตี
ซีดออกละ
ซิม เผ็ดบ่เธอบ่า เผ็ดคัก แม่ค่ะ
จ้า
อันมีน้ำโคกบ่
มีค่ะมี
เผ็ด
เนาะ
มันต้องมีน้ำกินได้เอียมาหนนะ
ขนาดบักพริกบ่แหลกได้นี่ซัวบักพริกแหลกสิเพชรปานไหน เนี่ยยัดซีดห่วย
เอาค่ะ
บอกแต่กูอีใหญ่
เอาน้ำโคกหนึ่งจอค่ะเอาน้ำค่ะน้ำ
มันคือตีกูแห้งแท้ ไว้น้ำโคกมาแล้วเอ้ ยเป็นตาแซ่บปะนะ ใหญ่กินก็เถอะ
เอาไหมหยัง
แม่ค่ะ
ค่ะ
น้ำโคคือเป็นกินจังซี่
เป็นจังไดได้ก่อน
เธอดมเบิง
มันก็ธรรมดาดิล่ะ
คือว่าน้ำโคกมันเปลี่ยนรสชาติใหม่
บอก
เออสิเมียนเนาะ
เดี๋ยวข่อยจิ้มมึงก่อนเด้อ
เออซิมเบิงดูนาง เป็นจังได
มันน้ำโคกอยู่บ่
น้ำโคกอีว่าน้ำโคก
จากซีเมืองใหม่
เอา เออมันคืออันนี้เนาะ
คือหยัง
คือน้ำปลาที่ผลด
อ้าวเมียนอยู่บ่ได้ข่อยซีเมืองใหม่อีกก่อน น้ำปลาอยู่จักยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อโคก
เข้ม
แซ่บอยู่ดอกเนาะ มันเป็น original อยู่เอวาน่ะอ่ะเยสิปอนแล้วเรียกอีหลาเอมักตัวลายอะ
โอ้ย
เอาปอนเอา
ห่วย โอ้
อ้าปาก
ย
<laughs> เก่งจังเลย
บ่กินแล้วเมีย
เป็นหยัง
กินหอดที่นั่นแล้ว กินหอดอีแม่กูแล้ว
เอาบ่กินละบ่
เมื่อ
เฮ็ดจังได๋จันน่ะ
เมื่อ
เมียบ่ไปจันน่ะ
เอาอีกบ่ลูก
บ่
สั่งอีกบ่ โอ้ยเอาไปเอามาก็ได้ขายอีหลียายเอ้ยมือนี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยายเฝ้ากลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยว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 
ฮะ
มึงสิฟ้าวไปใส่
เอาฝ้าวเมียอีเมสีลา
ด่ากระช่างเดียว
แม่นหยัง
บ่ไหวละนาง
เอาแม่นหยัง
ไฟตู้กูซอด
สอดจังได
โอ้ยนาง
ฮะ
ปวด
แม่นหยังปวด
โอ้ยอีหามึงปวด
เอาแม่นหยัง
โอ้ยปวด
เอาแม่นหยังเดี๋ยวนี้
ปวดขี้
ไม่นั่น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 โอ๊ยเย้ย ขาทึกโจมตีอีกแล้วข่อยคือกัน
บ่หอดบ้านดอกกูว่าเนี่ย
เมียนเงาเฟี้ยงว่าได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยนี่ดิ พ่อ
นั่ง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 
มึงอย่าไปนั่งไกล
อย่าตำกัน
โอ้ยกูสิออกแล้ว
เอาคือสิใกล้กันเท่
เดมือไป
เดี๋ยวคือถึงกันว่าได้ดิ
เป็นหยัง
แม่สิตกสางเข้ามา
มึงเรียนไปอ้อมเฟี้ยงบุญไป เร็ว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 โอ้ยกูสิออกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยนั่น โอ๊ยนั่นเยัย เดี๋ยวหาไม่บังก้อนคนสิมาพ่อ เติ้งกองเขา
โอ้ย หามึงเอ้ยเขียนเป็นกูบ่หอดบ้าน
ใครเน่ไปใหญ่
โอ้ตาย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  นาง
อะ
ใหญ่ถามนี่
มันหยัง
คันมึงเอาผัวมึงสิเอาผู้จังได
คันข่อยเอาผัวติ ข่อยกะสิเอาผู้สูงรอ สูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพ้นพุ่นแล้ว
โอ้ย ขั้นเอียนั่นเด้อ
ฮะ
ขั้นเอียเอาผัวนั่นมันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องบุพเพสันนิวาสที่สิมาพอกันแต่เอียคิดว่า
แต่มันสิเปลี่ยนไปเนาะ
เยัย เสียงเจ้าคือเป็นจังสั่น
กูเบง
เยัยข่อยกะมักผู้ชายสูงสูงลอยๆเงา
เสียงมึงก็เป็นจังสั่น
ข่อยกะเบง
หามึงใหญ่ว่าน่ะนะ
ฮะ
ตำบักฮุ้งไม่ใหญ่มังมือนี่
เป็นยังไงเนาะ
ข่อยว่าบ่ปานใดดิ มันน่าสิ ถือกลัก อนามัยอยู่
โอ้ยสิมาอนามัยอนามัยโพอนามัยเมมึงหยัง
ฮะ
ยำไปว่าจะหยากากซะ
ว่ามันขี้ดิน
เป็นจังสันติใหญ่ ถึงไม่ยีมังเราก็เฒ่าเราก็สิเฮ็ดบ่สะอาดไปจังซี่เนาะ
ยังว่ามันเป็นรสชาติแปลกๆเย่ไปกินน้ำโคกคือกันเด้นาง
เป็นจังได
เอาน้ำโคก
คือที่พะรส
มีเสียงมึงมานั่นน่ะ
เนาะบัดข่อย กินเข้าไป บ่อยบ่กัดเอ้ย
แม่นมึงเบงขี่คือมึงขี่
ข่อยเหม็นพ่อแม่
บ่ มึงไก่แล้วไปนางมึงนางเป็นหมูใหญ่ก่อนเด้อมึงอย่าหนีปลากูเด้อ
เออกันเจ้ายังมาแล้วข่อยกติทา
เออ
ยังบ้านได้สูดดอก
เนี่ยมึงเจียวหยังแกงดากเนาะบัดนี้เนาะ
ใหญ่
เฮ้อ
เป็นจังไดแม่เจ้าดาบ่ขันกลับไปนี่
ไม่แม่กูบ่ดาละเนาะขั้นดานี่กูก็สิใส่เปียกหัวหูเล่าโลด มึงว่ากูกล้าเฮ็ดบ่
บ่
เออกูก็บ่กล้านั่นแหละ
แม่ข่อยนี่ดีดีเด้ ไปฮอดเฮียนนี่แล้วก็สิหาน้ำหาทาสู้ข่อยกินโลด
บ่
นางลงคักๆแล้วบัดนี้แล้วมานางใกล้ๆฝ่ามือใส่หลังเพี้ยโลดกลับคำหั่นนะ
เออ เอาเป็นหยังคือว่าจังจัน
บ่ไหวแล้ว
บ่ อุ้ยไปว่าจังสีเด้อคันมึงหนีปากกูสิไล่ขามึงเด้ออีห่ามึงกูเลี้ยงแต่บักฮุงพ่อแห้ง
เออ
อันเป็นผู้ใดมาโศกกันอยู่กองเฟี้ยงคอย
เยัยคนมาบ่
ผู้ใดมาอีห่ามึงเลี้ยวไปกูบ่ได้
เจ้าสุดไป
เฟี้ยงเอาไว้ให้งัวเด้อ
หาไม่เกียงก่อน
มึงอย่าหนีปากกูเด้อนาง บ่ทันแล้วเบงก่อน
เฝ้าเฝ้า
เจ้าของเฟี้ยงเพิ่นมา
เนาะ เฝ้าเฝ้าเยัย
เงียบไป
ใกล้แล้ว เบียงดี
ไอ้แกงนี่ใส่ละบัดนี้
ๆเจ้าเลี้ยวไปเอาใบไม้ฮะนาเอาใบไม้ ค่อยไปล้างน้ำอยู่เฮียน เดี๋ยวไป
เลี้ยวเลี้ยว
ไปขสันเนี่ย
เนี่ยโลดบ่
เออ เอ้ยใครเนียนเหรอดิ
เลี้ยวละละเนาะ โอ้ย สวงละละเนาะคือสิฮอดบ้านฮอดซ่องละละเอี่ยบ้านน่ะนะ
ใครเนียนเหรอดิเอี่ย มันจักโมงจักย่ามเดี๋ยวนี้ตะเวนไก่สิลงเดียว
ขี่ตะเวนสิตกดินแล้วดิ
เนาะ
ไปเมียบ้าน
ป้าเมียข่อยฝากอันไม่เจ้านี่
ฮะ
ไม่อันนี้
บ่เอา
เอาปะเอาก็เอามาคันเอาเมื่อ
นี่
น้ำมาเด้อ
ไม่ยังคือมีหอดตอนบัดเนี่ย คือเหลียง ว้ายหามือขี่ตัวเนี้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่